สบายดีพี่น้องจ้าลงนามื้อที่สองจ้ะพี่น้องอากาศร้อนแฮง เหงื่อแตกเหงื่อแตกนะ มื้อนี้ก็มากับอีพ่ออีแม่บ่เอ๊ะเนาะแล้วก็มาหลานมาซอยเบาแก้วมาไถนาซอยจ้ะพี่น้อง นี่
สบายดีพี่น้อง
นั่งเจ้าเอ๊ะเมื่อยแล้ววะ
เหนื่อยแล้ว
วานแล้วเพื่อนบ่แม่ยังแต่สามเพื่อนเนี่ยเนาะบ่ดี มาสวยแล้วอยู่บ่สามเฮยนี่ ให้นั่นแล้วจ้ะพี่น้องแล้วเมื่อเช้านี้มาให้นี่แล้วก็อีกสองให้ข้างหลัง เบาแก้วเพิ่นก็ได้เมื่อยแล้ว มันไถยากแล้วบ่เนาะ ไถง่ายอยู่วะ มันไถยากยากแต่พี่น้องโอ้ ไถต้นกระเจ้าอยู่ แมงจีซอนก็หลายหลายเลยพี่น้องแถวน้ำนะ บรรยากาศก็ฮ้อนโพดฮ้อนเหลือจ้ะพี่น้อง อีพ่อไปดังฟืนเตาหันได้มาสู้กันอยู่สามสี่คนก่อนอีพ่อก็มาจักหน่อย ข้าวเปล่านี่อันอีเป่าเขาจะแกะเบิ่งบ่แม่ ใครอยู่ที่เป่านั้นเนาะ
ไปแล้ว โอ้โห ไถนาท่ง
ไข่ใกล้โคตร
อ่ะ เลาะจะบ่ มันเข้าล็อกพุดบ่ บ่ไม่หักออกอีกบ่
โอ้ก้อนใหญ่ใหญ่มาพี่น้อง
ยกได้แม่ ยกขึ้นยกขึ้น
เมื่อยจ้ะพี่น้อง เมื่อยปั๊มรถ อีพ่อมาให้พ่อปั๊มไถไหม ไถมันเข้าเลือกโคตรนะ เมื่อยปั๊มรถจ้ะพี่น้อง มันเอารถง่ายไถบ่แม่เถิดนี่แม่ แม่ เอารถง่ายไถบ่เถิดนี่ฮะ มันอย่างก้อนง่ายปะนี้ ก้อนที่ไถมันง่ายจ้ะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดยาก แล้วกัดไถมันเลิกแน่ มันก็เลยคา เอาเอาสู้ๆ <laughs> พี่น้องเอ้ยเธอเสร็จแล้วแต่ละเธอ มันไถยากอีหลีฝั่งนี้ฝั่งโค้งกับใครล่ะพี่น้องจ๋ามือแรง ยังแต่สองให้ และสองให้นี่ก็มีแหงละ ฝั่งคุณก็สิง่ายอยู่ แถวต้นกลางก็ยังมีน้ำแต่พี่น้องเฮ็ดยังบ่ได้ เอาเฮิบเฮิบเจ้าเจ้า สเลกสองแรกไหนเอ๊ะสเลกสองแรกเลยนะ ไป เลขสองไปได้กับเพื่อนเลขสามเมื่อไหร่ ถ้าเลขหนึ่งค่อยๆไปเลยถ้าเลขสองแรกเลย <laughs> ช่วงนี้บอกพี่น้องใส่เลขสองแรกเลยว่าสั้นพี่น้อง ไปไป ยังจะส่องให้ละจ้าพี่น้องจ้า แล้วฟังนี้ก็มีแหงยาวๆเลยฟังคุณมันไถง่ายอยู่ มือว่านกับว่านมือไทยกับไทย
<laughs> มือไทยนะสิเป็นลมก่อน <laughs> มือวาดอยู่เป็นเลยต้องมือวาด
มือว่านแป๊บเดียวจ้ะพี่น้อง
มือไทย <laughs> ไถยาก
เขาพ่ออีพดกับว่านได้ว่าน้ำแถวหันนะแต่ว่าฮะ แคมดินเฮาฮะ ฟังพุ่นฟังหัวไปพุ่นจะเป็นนาเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็ให้บ่ทันได้แล้วเพราะว่า มันมีน้ำว่านบ่ได้ แล้วว่าอันน้ำแห้งจะมาว่านหรือว่านนะ อีกสองสามมื้อแห้งอยู่บ่นาเฮานี่ฮะแม่ เอาว่านอันก่อนบ่แม่ว่านฟังพุ่นแล้วแล้วก็ซาวตี้เครื่องกลางพอจะว่านที่บ่
เบิ่งคันมันแดดจะได้วาดเลยนะผักเป็นเป็นเมฆวาดเลย ผักอย่างวาด
คำไอเรียกคือนากับเจ้าคายุมันน้ำหงอยู่หันติ
โอ้ยคันมันแดดมันก็แห้งได้แล้วเนาะ มันก็คนขึ้น วาดไปเลยนะ
วิถีชาวไร่ชาวนาจ้ะพี่น้องโอ้ยเวียกกันตั้งหลายอย่างก็นี่ วันเข้าแล้วก็ยัง แปลงหัวแปลงฮาวแปลงหัวแปลงฮาวยางกับมันได้ติดตาแล้วนะ ได้ปลูกยางอีก อีแม่ว่าบ่ติดตาอันใดบ่ติดตาบ่ทันก็ปลูกเลยว่าซั่น ไปติดตาอยู่สวนเอา
มามาว่านข้างหน้าแค่เดียวดิ <laughs> หลายคนถึงแล้วไว้ ไถนาใส่เบ้าเอ๊ะเบ้า แก้วเบ้านี่นี่
อีแม่บอก เอฟ ซี ทั้งหลายมาว่านเข้าซอยแนวว่าซั่นมาไถนาซอยแหน่ <laughs> ติดตัดที่บ่เตาฮะแม่
ติดระเบ้อ ติดแล้ว
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยแล้วฝั่งนี้ก็มีแฮงยาวๆแหละหน่อไม้สุบนั้นนะพี่น้อง โอ้หน่อใหญ่ใหญ่ใหญ่ก้อนแขนอีกเอาบ่ได้มันหก มีแต่หน่อใหญ่ๆ โอ้ยน่าเอาสีหลายแล้วงัวเฮาอยู่แถวพุ่นระเบิงหั่นนะแม่เนาะ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง สู้สิแล้วแต่ละให้มักว่าแถวกออันนี้กระซุกระบอกกอปุญาผู้สิงนี่ฮะญาญาสิงนี่ฮะแม่ มักว่าฮะ
นาเฮา
กอเดียวฮะ ญาญาสิงนี่กระซุกแล้วติบ่ อ่าเป็นเฮ็ดยากอีหลีจ้ะพี่น้องปั๊มสามปั๊มสี่แต่ลม เมื่อกี้นี่ก็พากันปั๊มอีกขึ้นอีกแล้ว ขับไปขับมาแล้วก็คาขับไปขับมาแล้วก็คารถก็ได้โอ้พี่น้องเอ้ย แพ้แฮงอีหลีแบบ มันปั๊มรถมันแพ้แฮงมันเมื่อยไว ไปขายอีกแล้ว มามาซอยกัน โอ้ขับไปสองสามบาทคาขับไปสองสามบาทคาพี่น้องเอ้ย ไปซอยกันไหม อย่างครู แถวพันจะง่ายอยู่เพราะว่าครูบ่ยากนะพี่น้องนะ อย่างแถวพี่แหละครูบ่เก่งใหญ่มันสิยากอีกนะ ปั๊มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคา มาเป็นเฮ็ดยากคักจ้ะพี่น้องปั๊มสองคนสามคน ดินก็ฮ้อนฮ้อนเยี่ยมก็ฮ้อนฮอดตีนจ้ะพี่น้อง ทางใต้ผัดเหนียวทางอันใต้มันเหนียวมันก้อนใหญ่ มาทางเทิงผัดฮ้อนกระแด้ง ทางใต้ผัดเหนียวทางเทิงผัดกระแด้งนะไถยากยาก เมื่อยเมื่อย โอ้พี่น้องเอ้ย สามคนสี่คนยังพากันเมื่อยให้เมื่อยว่าคันมาดำคนสองคนนี่ตาย มันเฮ็ดยากโพด สำหรับนี้ก็ขอฝากบรรยากาศส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ขอตัวไป ไถซอยอีพ่อกับน้องๆก่อน จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนนี้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าพี่น้อง สุดท้ายก็คือเก่าจ้ะพี่น้องสบายดี สวัสดีครับ